ด่วนนักข่าวเวิร์คพอยท์ถูกต้นสังกัดสั่งพ้นสภาพการเป็นนักข่าวแล้ว เป็นประเด็นดราม่าในสังคมอย่างรุนแรง หลังมีการแชร์คลิปหลวงปู่แสงพระเกจิดังอายุเกือบ หนึ่งร้อย ปี มีพฤติกรรมลวนลามหญิง ซึ่งทางด้านของหมอปลามือปราบสัมภเวสี รวมไปถึงนักข่าว ได้บุกไปยังวัดดังกล่าวและถ่ายทำคลิปจนเกิดขึ้น กระทั่งทางด้านหมอปลารวมไปถึงนักข่าวช่องเวิร์คพอยท์ได้ถูกสังคมรุมประณามต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมต่อพระเกจิดังอย่างหลวงปู่แสง ขณะเดียวกันหลังจากนั้นทางด้านกองบรรณาธิการข่าวเวิร์คพอยท์ได้มีการสั่งลงโทษพนักงาน สั่งพักงานอย่างไม่มีกำหนด ล่าสุดทางกองบรรณาธิการข่าวเวิร์คพอยท์ได้เพิ่มโทษนักข่าวรายดังกล่าว ด้วยการสั่งให้พ้นสภาพการเป็นผู้สื่อข่าวแล้ว ประกาศความผิดพนักงาน ตามที่นางสาววาสนา ศรีผ่องผู้สื่อข่าวเวิร์คพอยท์ได้ทำผิดจริยธรรมและจรรยาบรรณในวิชาชีพสื่อมวลชน ในการทำข่าวของหลวงปู่แสง โดยมีความผิดดังนี้ หนึ่ง มีกิริยาไม่เหมาะสมไม่เคารพต่อแหล่งข่าว สอง แสดงความไม่เป็นกลางในการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน สาม ตัดสินใจร่วมกับสื่อสำนักอื่นและแหล่งข่าวในการสร้างหลักฐานโดยไม่ขออนุญาตผู้บังคับบัญชาหรือรายงานต้นสังกัด กองบรรณาธิการข่าวเวิร์คพอยท์จึงมีมติให้นางสาววาสนา ศรีผ่องพ้นสภาพการเป็นผู้สื่อข่าวเวิร์คพอยท์ประกาศณวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบรรณาธิการข่าวเวิร์คพอยท์ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ